เราจะมีวิธีการเอา น้ำยาใส่แปรงนะคะ ยี่ห้อก็ซื้อได้ตาม ร้านขาย อาหารสัตว์ แล้วเราก็จะบอกว่าแปรงฟันนะจ๊ะลูกชาย นะแล้วเราก็จะแปรงฟันแบบนี้ ฟันแบบนี้ให้เขา นี่เราโหลด เราก็จะแปรงฟันแบบนี้ให้เขาเราใช้ฟันเด็กนะคะ แปรงฟันของเด็กนะคะแล้วเราก็แปรงฟันให้เขา เขาก็จะได้หล่อๆ หล่อๆสวยๆนะคะฟันข้างในเนี่ยแปรงได้แล้วให้เขาให้เขากัดเอานะคะ เขากัดเขาก็จะกัดแปรงซึ่งมันก็จะมีน้ำยาอยู่นะคะ ก็จะกัด ฟันน้องก็จะสะอาด ก็จะกัดแบบนี้ แล้วก็เราก็จะแปรง แปรงให้เขาซีกที่มันอยู่ข้างหน้านะคะซึ่งมันจะเป็นคราบสีเหลืองๆ